ประกอบอาชีพจั่งใด จั่งสิสามารถทำไปด้วยความสบายใจแล้วก็บ่เป็นทุกข์ บ่มีความคาดหวัง ทำไปด้วยความสบายใจ สิมีวิธีคิดจั่งใดนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้มาดามสิมาเล่ามาแชร์สู่กันฟัง เพื่อสิได้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจนะจ๊ะพี่น้อง ลองเข้าไปฟังเบิ่งก่อน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือว่ามาดามอยากสิมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ย เวลาที่คนเฮาเนี่ยสิเริ่มต้นเฮ็ดหยังสิเปลี่ยนเฮ็ดอิหยังสักอย่างเนี่ยเนาะจ้ะ เฮาจะต้องมีความอยากเฮ็ดด้วยใจอีหลีซะก่อน คือความชอบเนาะจ้ะ แล้วก็ต้อง ยอมรับแล้วก็เข้าใจในแต่ละอาชีพ คือสมมุติว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาสิ อยากออกจากงานประจำแต่ก่อนเขาเฮ็ดงานโรงงานอยากออกจากงานประจำแล้ว ไปขับแท็กซี่ เขาก็บอกว่าเขานะ เข้าใจแล้วก็ยอมรับอาชีพนี้เข้าใจและยอมรับตรงใดคือว่าการที่ออกไปขับรถแท็กซี่เนี่ย เวลารถติดเนี่ย จะต้องยอมรับให้ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา พอเรายอมรับได้เราก็สิ บ่หงุดหงิดบ่โวยวายบ่โวยวายบ่บ่นเนาะจ้ะพี่น้องเวลารถติด คืออยู่ในกรุงเทพจั่งซี้อะผู้ใดก็คงสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเวลารถติด หงุดหงิด อยากให้ถึงไวๆอยากสิออกจากตรงนั้นให้ไวๆที่สุด แต่พอเวลาเรารู้จักทำใจยอมรับ ว่ามันก็เป็นแบบนี้เราก็สิสามารถ ทำใจสบายจ้ะพี่น้องถึงแม้ว่ารถสิติดส่ำใดก็ช่างเราก็สิสามารถขับรถไปได้โดยความสบายใจ ก็แค่รอเวลาไปเพราะว่าถึงแม้ว่าเราสิหงุดหงิดหรือเครียดหรือบ่นไปมันก็ บ่ได้ช่วยให้รถมันไปไวกว่าเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะก็คือ วิธีการคิดอันวางใจให้เป็นยอมรับแล้วก็เข้าใจ ใน ข้อเสียหรือว่าข้อดีของแต่ละอาชีพนะจ๊ะ แล้วก็คืออาชีพการค้าขายก็คือกัน ก่อนที่เราสิออกไปทำมาค้าขาย ก็ต้อง ยอมรับแล้วก็เข้าใจในความเป็นธรรมดาก็คือว่า ต้องมีสักมื้อที่แบบว่าขายได้ บางมื้อก็ขายบ่ได้ บางมื้อก็ขายได้น้อย บางมื้อก็ขายได้หลาย ต้องเข้าใจจุดนี้นำบ่แม่นสิคิดแต่ว่าต้องขายได้ต้องขายได้ต้องได้กำไรหลายๆ ถ้าเราคิดจั่งซี้แล้วมันสิเฮ็ดให้เราเกิดความ คาดหวังพอคาดหวังแล้วมันบ่เป็นอย่างที่เราคาดหวังแล้วมันสิเกิดความผิดหวัง แล้วก็เฮ็ดให้เราท้อแท้แล้วก็บ่อยากสิ ทำอาชีพนี้ต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมาดามน่ะได้ผ่านมาแล้ว ก็เลยได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ได้เข้าใจแล้วก็เลยได้ยอมรับ ใน ความเป็นธรรมดาของ ทุกๆอาชีพของทุกๆสิ่งเนาะจ้ะ อันนี้มาแชร์ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะพี่น้องสิได้รู้จัก ทำใจแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เฮากำลังสิต้องเผชิญอยู่ เพราะว่ามันบ่มีอิหยังเป็นดังใจเฮาไปทุกอย่างแล้วก็บ่มีอิหยังคงที่ ยั่งยืนถาวรนะจ๊ะ พอเฮาเข้าใจแล้วก็ยอมรับตรงนี้ได้แล้วเฮาสิสามารถ ทำงานหรือว่าค้าขายประกอบอาชีพหยังก็ตามนะจ๊ะเฮาสิ อยู่กับมันด้วยความสุขและความสบายใจเพราะว่าหยัง เฮาเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นจั่งซี้มื้อนี้มันขายได้เท่านี้ก็บ่เป็นหยัง มื้อหน้ามันอาจสิขายได้ดีหรือขายได้บ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปฟิกตรงนั้นนะจะให้เฮาทำใจสบายๆปล่อยวางเลยเพราะว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะอาชีพทำมาค้าขายต้องยอมรับและเข้าใจจุดๆนี้ให้ได้นะจ๊ะแล้วเฮาสิสามารถอยู่แล้วก็ค้าขายทำอาชีพอิหยังก็ช่างและก็เวลาประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ ถูกใจทั้งบ่ถูกใจแล้วเฮาก็สิสามารถเข้าใจใน ความจริงของแต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเฮาเฮาสิสามารถ อยู่กับมันได้ด้วยใจที่ปล่อยวางจ้ะ แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เฮา บ่ยอมรับแล้วก็บ่พยายามที่จะทำความเข้าใจกับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคอิหยังก็ช่างที่เข้ามาในชีวิตของเฮาหรือว่าแม้กระทั่งเข้ามาใน การที่เฮาประกอบอาชีพค้าขายนะจ๊ะมันก็สิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีแต่ความทุกข์ใจเพราะว่าเฮา บ่เข้าใจ ในความจริงที่ เฮากำลังประสบพบเจออยู่ บ่มีไผที่สิมาเป็นทุกข์ใจ มากไปกว่าตัวเฮาเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนเฮารู้จัก มองโลก ในแต่ละด้าน ตามความเป็นจริงก็สิเฮ็ดให้เฮาสามารถมี ใจที่ ยอมรับแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้จักปล่อยวาง ในความทุกข์หรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเฮานะจ๊ะ แล้วเฮาก็สิสามารถอยู่กับมันได้โดยที่บ่ต้อง เป็นทุกข์คือดังที่เขาเว้าว่า มีความทุกข์แต่ก็บ่เป็นทุกข์นะจ๊ะ